ชีวิตสุดสาหัส มัธยมศึกษาปีที่ 6 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาหัสศึกษาพอดแคสต์นะครับ น้องๆที่เห็นปกและก็ชื่อคลิปนะครับ ก็อย่าเข้าใจผิดนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์หลอนๆในชั้นปีที่ 6 ไม่ใช่นะครับ อันนี้พี่จะมาเล่า เรื่องของการเตรียมตัวสอบสมัยที่พี่ยังเรียนอยู่ณตอนม.6 นะครับ ต้องบอกว่าวิธีการที่พี่จะเล่าให้ฟัง ที่พี่ใช้เองนะเตรียมตัวสอบวันนี้มันไม่ใช่วิธีที่พี่แนะนำนะ วิธีที่พี่แนะนำเนี่ย เป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ทำเองจริงๆ ปฏิบัติเองจริงๆนะครับ วันนี้ก็เหมือนมาเล่าประสบการณ์ แล้วก็ บางทีฟังไปแล้วเนี่ยมันจะดูแบบตึงมากหนักมากนะครับ อาจจะมีประโยชน์นะหรือน้องๆอาจจะเลือกบางส่วนไปปรับใช้ดูก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเล่าเลยแล้วกันนะครับ สมัยที่ พี่เรียนม.6 เนาะณตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดจากประมาณ ตอนที่เราปิดเทอมม.5 เราก็รู้แล้วว่าม.6 เนี่ยมันต้องเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว เราก็ต้องเตรียมตัวแล้ว ซึ่งจริงๆช้านะ สมัยเนี้ยพี่รู้สึกว่าไปรู้ตัวตอนม.6 เนี่ยช้าแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรไง เรารู้สึกว่าเราทำผลการเรียนในมัธยมเนี่ยได้ค่อนข้างดี ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรื่องของการเข้ามหาวิทยาลัย แต่บังเอิญมันมีเหตุการณ์ เกิดขึ้นกับชีวิตในช่วงปิดเทอมม.5 ซึ่งตอนนั้นน่ะพี่ก็ มีแฟนแล้วก็เลิกกับแฟน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็ค่อนข้างเสียใจนะ ที่แบบ มาเลิกกันตอนนั้นน่ะ แล้วพอขึ้นม.6 มาจริงๆเนี่ยเราก็เหมือนแบบ เป็นคน hurt อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ในอีกด้านหนึ่ง มันก็ต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาแต่ดำดิ่งเสียใจ แล้วก็ ไม่เอาไหนกับชีวิต แล้วก็ไม่ มหาลัยก็ยังสอบไม่ติดอีก ตอนนั้นก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราจะปล่อยให้ตัวเองแย่ขนาดนั้นไม่ได้ มันจะแบบ แล้วส่วนตัวจะรู้สึกว่า โอ้โห มันจะ loser มาก ทั้งอกหัก แล้วก็ไม่เอาไหนเอง มหาลัยก็ไม่ติดอีก อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าไม่ได้การแล้ว เราต้องตั้งใจ อันนั้นก็คือเป็นแรงฮึดอันหนึ่งนะครับ แล้วพอ ตั้งใจใช่ไหม เราก็มาเลือกดูว่า เฮ้ย เราอยากเรียนอะไร ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากเรียนสาย ที่มันเกี่ยวข้องกับการบริหารธุรกิจ เพราะว่าเราเรียนสายทั่วไปมา พี่ไม่ได้เรียนวิทย์คณิต ไม่ได้เรียน ศิลปภาษาอะไรนะครับพี่ก็เรียนทั่วไปมา ก็คิดว่าที่เราจะไปได้แล้วเราชอบเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของสายบริหารธุรกิจพาณิชยศาสตร์และการบัญชีอะไรพวกเนี้ย ซึ่งก็น่าจะมาทางนี้แต่บังเอิญไอ้สิ่งที่อยากจะเข้าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดเอาซะเลยอย่างเช่น คณิตศาสตร์เนี่ยตอนสมัยเรียนม.6 เนี่ยพี่ค่อนข้างอ่อนแบบ อ่อนมากอ่อนสุดๆนะเรียนมัธยมอ่ะอ่อนมากแล้วก็ภาษาอังกฤษอีกโอ้โหภาษาอังกฤษนี่ยิ่งหนักเลยคือ เป็น pain point ของเราเลย ซึ่งมันเป็น2ตัวที่สำคัญด้วยสำหรับการเรียนสาย พวกบริหารธุรกิจถูกไหมครับเนี่ยอังกฤษกับคณิตเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่หนีไม่พ้นไม่ว่าเราจะไปเรียนมไหนก็ตามถูกไหม แล้วตอนนั้นก็แบบ รู้แล้วแหละรู้ว่าเราต้องจริงจังกับมันก็ต้องแก้ไขกับมัน hurt ก็ hurt ด้วยนะ แต่ สิ่งที่เริ่มทำตอนนั้นน่ะพี่ก็ เริ่มกลับใหม่กับภาษาอังกฤษเลยอย่างที่เคยเล่าไปก็คือว่า พี่ไปเริ่มตั้งแต่ ABC อ่ะภาษาอังกฤษเริ่มแต่ ABC เลยเอาหนังสืออนุบาลมาอ่านหนังสือประถมมาอ่าน เรียนรู้ใหม่ตั้งแต่แบบพื้นฐานเลยเพราะตอนนั้นเราไม่ได้เลยเราไม่ได้จริงๆแล้วก็ ภาษาแล้วก็คณิตเนี่ยเราก็ใช้วิธีการตอนนั้นก็ไปเรียนพิเศษนะ ไปเรียนพิเศษในเมืองอะไรเงี้ย ก็เข้าไปเรียนแต่ว่าคณิตณตอนนั้นก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างคือ เรียนกับเขาอะเข้าใจแต่พอกลับมาทำเองก็ทำได้แต่พอทำข้อสอบจริงมันไม่ค่อยมี progress หรือว่าไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่ นะครับ วิธีการที่พี่ใช้ฝึกกับตัวเองณตอนนั้นเนี่ย คือพอเราอยู่ม.6 แล้วเนี่ย การความเข้มข้นในการเรียน ในโรงเรียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยลงก็จะมีความยืดหยุ่น ในการอ่านหนังสือมากขึ้นสำหรับสายที่พี่เรียนนะครับมันไม่ใช่สายวิทย์คณิตหรือศิลป์คำนวณ อะไรเงี้ยเขาตอนนั้นเขาอาจจะมีบางห้องที่เรียนหนักเรียนเบาบ้างแต่ว่าสำหรับพี่เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่ไม่หนักมากเราก็เลยมีเวลา ในการเอาไปอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ค่อนข้างหนักนะ ก็คือ พี่จะเริ่มต้นอย่างนี้ พอไปเรียนเนี่ยเราไปเรียนที่โรงเรียน8โมงถึงประมาณ4โมงเย็นใช่ไหมครับ4โมงเย็นกลับมาถึงบ้าน5โมง5โมงเสร็จพี่กินข้าวอาบน้ำ พี่นอนเลย นอนเลยน้องบอกเอามันหนักตรงไหนวะพี่นอนเลยก็คือนอน5โมง6โมงเนี่ย นอนปุ๊บเที่ยงคืนพี่ตื่นมาปุ๊บตั้งแต่เที่ยงคืนยันประมาณตี 5 6โมงเนี่ย พี่ จะ ฝึกทำโจทย์คณิตจะเป็นแบบว่า math time ก็คือว่าอยู่กับวิชาคณิตอย่างเดียวเลยตลอดตั้งแต่5โมง จนถึง ตั้งแต่เที่ยงคืนโทษทีครับตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง 6 โมงเช้าหรือว่าตี 5:30อะไรเงี้ยเราจะอ่านหนังสือฝึกทำโจทย์อย่างเดียวไปแบบทำไปข้างหน้าทำไปอย่างเดียวทำไปแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับแล้วพอ ช่วงเช้าไปเรียนเนี่ยวิชาไหนที่เขาไม่ได้เข้มข้นหรือว่าคุณครูไม่ได้ดุมากหรือว่าแบบมันไม่มี อะไรทำเงี้ยเราอ่านภาษาอังกฤษพี่จะอ่านภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยอ่านพารากราฟเมื่อก่อนพี่จะชอบ พกหนังสือภาษาอังกฤษแบบมันแทบไม่มีวิชาอื่นเลยมีแต่อังกฤษเราก็จะอ่านพารากราฟอ่านบทความอ่าน reading อย่างเดียวอ่าน ฝึกอ่านฝึกอ่านอย่างเดียวตอนนั้นก็สมัครแบบ ตอนสมัยพี่มันยังมี Student Weekly มันเป็นนิตยสารภาษาอังกฤษของนักเรียน อย่างเงี้ยพี่ก็เสีย เงินเป็นรายเดือนมั้งตอนนั้นก็สมัครเลยให้เขาส่งมาให้ทุกวันจันทร์แล้วก็มีหนังสือภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยเราก็ซื้อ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 อ่าน อ่านอยู่ตลอดเวลาให้เจอศัพท์เราก็จดเจอศัพท์เราก็จดวิธีการพี่จะไม่เน้นท่องศัพท์ อันนี้ทางคุณครูหรือว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ย โชคดีนะวิธีการเนี้ยพี่ชอบก็คือว่าเราจะไม่เน้นท่องศัพท์เราจะเน้นเจอ เจอแล้วเอาไปใช้พี่จะเจอศัพท์คำไหนที่พี่ไม่รู้อะพี่ก็จะ เปิดพี่ก็จดไว้แล้วก็พยายามเปิดดิกดูคือเราตอนนั้นเรามีความเชื่อว่าเราจะปล่อยให้สิ่งที่ไม่รู้เป็นสิ่งที่ไม่รู้ต่อไปไม่ได้คือเวลาเจอข้อสงสัยพี่พยายามแบบ Google หรือว่าจะพยายาม ดิกทันทีตอนนั้นนะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยเออเป็นอยู่ เป็นปีนะเออฝึกหนักคือค่อนข้างฝึกหนักมากกลับมาตี 5ถึง เอ๊ยไม่ใช่ดิกลับมาเที่ยงคืนเที่ยงคืนถึงตี 5แล้ว8โมงถึง5โมง8โมงถึง5โมงให้ภาษาอังกฤษ แล้วก็เที่ยงคืนถึงตี 5ให้คณิตเน้นอยู่2วิชาเนี้ยนะครับแล้วก็วิชาอื่นที่มีเกี่ยวข้องเราก็เผื่อเวลาไปบ้างนะบางวันก็แต่ว่า 90% น่ะ 90% จะเป็น2วิชานี้ที่พี่ทุ่มเทให้ คือมันก็ค่อนข้างแบบ หนักมากแล้วก็ มันก็มีท้อแต่ว่า ตอนนั้นมันข้อหนึ่งมันที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คือว่า พยายามไม่ปล่อยให้ตัวเองว่างพอว่างแล้วฟุ้งซ่านมันก็เลยมีแรงฮึดในการอ่านหนังสืออย่างงี้ด้วยเนาะเออแต่ว่าเรื่องอกหักอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่า สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ดีขึ้นเองคนเราอะครับมันก็ดีขึ้นเอง แต่ว่าเรื่องเรียนเนี่ยหนักกว่าแล้วตอนนั้นนะพอเอาจริงๆนะเรามารู้เลยว่าอุ๊ยเรารู้ตัวช้าไปว่ะเราจริงจังช้าไปถ้าเรารู้ว่าเราจะ เข้าทางนี้แต่แรกนะเราคงจะตั้งใจมากกว่านี้มันคงไม่หนักขนาดนั้นก็ทำ ไปอย่างเงี้ย เป็นปีอะครับเกือบปีแล้วก็ มหาลัยที่พี่อยากเข้าเนี่ยมันมีวิธีการสอบตรงแล้วเขาเปิดสอบทุกเดือนนะตอนนั้นนะพี่ก็ไปสอบทุกเดือนเลยไปทุกสนามสอบเลยไปที่สถาบันเขาจัดต่างจังหวัดเราก็ไปหมดอะแต่ว่ามันก็แบบมันก็ไม่ติดส่วนใหญ่มันก็ ติดอยู่2วิชานี้แหละคณิตกับอังกฤษ แต่ว่าอังกฤษของเราเนี่ยมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นตลอดแต่ว่าคณิตเนี่ยพี่ทำไม่ค่อยได้เลยณตอนนั้นนะครับทำไม่ค่อยได้เลย สุดท้ายพี่ไปสอบทุกรอบเลยแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้ติดไอ้ที่พี่หวังไว้แต่แรก แต่ก็มาติดอีกที่หนึ่ง ซึ่ง เป็นคณะเศรษฐศาสตร์ พี่ใช้คะแนน admission ซึ่งต้องบอกเลยว่า คะแนนที่ทำให้พี่ เข้ามหาวิทยาลัยนี้ได้เนี่ย หลักๆเลยนะคือภาษาอังกฤษณตอนนั้นน่ะคือเราแบบเราดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือมากภาษาอังกฤษช่วยเราไว้มากคณิตเรายังพอถูไถแต่ว่าก็ได้ไปเข้า คณะเศรษฐศาสตร์ ซึ่ง ถามว่าเสียใจไหม ย้อนกลับไปพี่ไม่ได้เสียใจนะพี่รู้สึกว่าดีด้วยซ้ำคือตอนนั้นน่ะ เรารู้ตัวเองว่าเราอะหวังแบบหวังค่อนข้างสูงแต่ว่าที่ผ่านมาม.4 ม.5 เราไม่ทำอะไรกับมันเลยเราไม่ตั้งใจเลยแต่ว่าม.6 เราไปหวังสูงเลยแต่เราก็ทำเต็มที่แล้วแหละ ได้ นะได้เรียนเศรษฐศาสตร์และได้มหาวิทยาลัยที่ได้เรียนอยู่เนี่ยพี่ก็ถือว่า เฮ้ยโอเคแล้วมันสมควรกับการกระทำของเราแล้ว แล้วก็พอขึ้นมหาวิทยาลัยจริงเราก็ได้เรียนรู้กระบวนการ การเรียนที่ถูกต้องการฝึกที่ถูกต้อง ในแบบของเราอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งพี่ก็ถ้าย้อนกลับไปได้เราเรียนแบบนี้เราก็คงไม่หนักสมัยนั้นนะครับ ถ้าเป็นขั้นตอนที่พี่แนะนำในปัจจุบันเนี่ย น้องไม่ต้องอาจจะไม่ต้องหนักแบบพี่ไม่ต้องมาโอ้โหพี่ต้องหนักขนาดนั้นเลยเหรอมหรสพในชีวิตไม่มีเลยเหรอต้องเที่ยงคืนตีห้าเหรอก็คือบอกว่าอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนที่ถ้าน้องคนไหนที่อยู่ม.6 หรือว่าม.5 ที่จะเตรียมตัวสอบนะพี่แนะนำมีอยู่ใน YouTube ของสถานศึกษานะครับชื่อว่า6ขั้นตอน เรียนไม่เก่งก็สอบติดมหาลัยในฝันได้อันนี้เป็นขั้นตอนที่พี่ใช้เรียนรู้ วิชาตอนที่พี่เรียนมหาลัยแล้วซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนจบม.6 แล้วมาเข้าปี1เนี่ยก็ยังไม่เก่งเลขนะแล้วเศรษฐศาสตร์มันเป็นคณะอะไรคณะที่แบบเลขจ๋ามากอยู่ดีถูกไหมแต่ว่า พี่ก็สามารถที่จะจบด้วยเกียรตินิยมอันดับ1มาได้ เราก็รู้ว่าเฮ้ยมันเวลาการเรียนเนี่ยมันต้องเรียนอย่างนี้เว้ยก็น้องก็ลองไปฟังดูนะครับในคลิปนั้น ส่วนคลิปนี้สรุปก็คือว่า เป็นประสบการณ์แล้วกันเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนว่า พี่ก็ ใช้เวลานะครับเวลาเราฝึกเนี่ย มันไม่ดีขึ้นทันทีหรอกคือน้องฟังเงี้ยมันดูแบบช็อตนะมันดูตัดเรื่องราวให้มันกระชับแต่ว่า เอาจริงๆอะระหว่างทางมันคือความท้อแท้นะ ไปสอบทุกสนามสอบเรายังไม่ติดเลยอะ แต่ว่า ก็ยัง พยายามต่อมา ก็ขอ ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้น้องๆที่สู้ที่กำลังพยายาม อยากเข้ามหาวิทยาลัยในฝันนะครับต้องบอกว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ อาจจะบอกว่าน้องที่พยายามอยู่เนี่ยน้องไม่ใช่คนหนึ่งนะที่พยายาม อย่างน้อยในอดีตเนี่ยพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าใจการพยายามการต่อสู้ของพวกเราแล้วก็ แม้มันจะไม่ใช่มหาวิทยาลัยในฝันแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าชีวิตเรา จะ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับบางทีเราอาจจะมีความสุข กับ คณะที่ หรือมหาลัยที่เราลองมาคือมันอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการอะไร มากกว่าพี่ว่าไม่อยู่ที่มหาลัยไม่อยู่ที่คณะอะไรหรอกมันอยู่ที่ว่าเรามีความสุขและเราภูมิใจกับตัวเองไหมพี่บอกเลยว่า ไอ้ช่วงที่พี่เล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นช่วงที่หนักที่สุดในชีวิตนะตอนนั้นนะ ที่นึกออกเป็นช่วงที่หนักมากแต่ พี่บอกเลยว่าเป็นช่วงที่พี่ชอบตัวเองมากเป็นช่วงที่ พี่คิดว่าพี่อยากกลับไป top form อะพี่คิดว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่พี่ top form มากพี่อยากกลับไป ทำกับทุกเรื่องให้ได้แบบนั้นนะอยากทำสาศึกษาเนี่ยทำเพจเนี่ยโอ้ตี 5ถึง เที่ยงคืนถึงตี 5ทำทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ มันทำไม่ได้แล้ว ด้วยหลายๆอย่างด้วยเงื่อนไขด้วยสุขภาพร่างกายด้วยไฟของเรามันไม่ได้ฟิตเหมือนสมัยนั้นแล้ว ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ นึกณตอนนั้นมันอาจจะไม่มีความสุขหรอกแต่ย้อนกลับมาแล้วแบบว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่แบบเป็น กำลังใจให้เราอยู่ตลอดเวลาว่า ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าเราจะเจอเรื่องที่หนักแค่ไหน หรือมันผ่านไปได้ยากแค่ไหนเฮ้ยแต่อย่างน้อยตอนนั้นเรายังสู้แบบ กับความอะไรไม่รู้มาเป็นปีๆได้เลยนะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็น หนึ่งในกำลังใจให้น้องๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนอยากฟังเรื่องไหนหรืออยากให้พี่เอาเรื่องไหนมาเล่ามาแชร์ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในคลิปนี้แล้วก็ฝากติดตาม Sahat Sueksa Podcast แล้วก็สาศึกษาใน Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ